ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ ปฏิบัติการ Ice Bucket Challenge ลุกลามมาถึงจังหวัดอุดรธานีแล้วค่ะ เมื่อนายกเล็กท้าพ่อเมืองอุดรให้ปฏิบัติการ Ice Bucket Challenge ภายใน 24 ชั่วโมง อินเทรนด์ตลอดเลยค่ะสำหรับนายกเล็กเมืองอุดร นายอิทธิพล ตรีวัฒนสุวรรณที่เกาะติดกระแส Ice Bucket Challenge โดยปฏิบัติการรับคำท้าจากน้องบิ๊กน้องเบียร์และก็น้องบอม ลูกชายของนายนานาชัย ฑีฆธนานนท์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย และขอบริจาคเงินให้กับนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 3 และตามกติกาต้องท้าต่ออีกอย่างน้อย 3 คน ซึ่งถึงกับทำชาวอุดรธานีอึ้งทึ่งเสียวกันเป็นแถบ เมื่อผู้ที่ถูกท้าให้ปฏิบัติการ Ice Bucket Challenge ต่อ 3 คน ก็คือพ่อเมืองอุดรธานี นายเสนีจิตตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัด นายสุทธินันท์บุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัด และนายนานาชัย หรือนายหันชัย ฑีฆธนานนท์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นเอง โดยให้เวลาทั้ง 3 ท่านปฏิบัติการภายใน 24 ชั่วโมง
ก็
หนาว
ขอท้าต่อครับ
ขอท้าต่อครับตั้งสตินิดนึงครับท่านครับ
คนแรกครับขอท้า บิดาของคนที่ท้าผม
บิดาคนที่
ท่านณัฐชัย ทีฆธนานนท์หรือท่านนายกหาญชัยครับ
ท่านคนแรกครับท่านณชัย ทีฆธนานนท์ครับชินนท์ของเราครับ
ท่านที่สองครับขอท้าท่านผู้ว่าของเราครับ
ขอท้าพ่อเมืองครับบิดาโอ้ โหโอ้
ท่านที่สองครับขอท้าท่านรองผู้ว่าท่านสุทธินันท์ครับ
ขอท้า
มีเวลา 24 ชั่วโมงนะครับท่าน
ต้องมาลุ้นแล้วก็รอชมกันค่ะ ว่าทั้ง 3 ท่านจะรับคำท้าในการปฏิบัติการ Ice Bucket Challenge หรือบ่เรากลับมาติดตามกันรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน